เจ้าทองดี ชายหนุ่มอายุ 25 ทำงานรับจ้างทั่วไปในหมู่บ้านหุ่นดีทรงเสน่ห์มีความขยันและนิสัยซื่อตรงสาวๆในหมู่บ้านติดตึม เจ้าสิงห์เพื่อนสนิทของทองดีรุ่นเดียวกันลูกชายคนเดียวของแม่พยอม และแม่พยอมแม่ของสิงห์อายุ 40 ต้นๆเปิดร้านขายของชำเล็กๆในหมู่บ้านเป็นหญิงที่รูปร่างหน้าตาดีที่สุดคนหนึ่งในละแวกนั้นแต่มีชีวิตที่เงียบเหงาเพราะสามีไปทำงานต่างประเทศนานแล้ว และวันนี้ ทองดีไปช่วยสิงห์ซ่อมหลังคาบ้านหลังพายุเข้า ไอ้สิงห์บอกแล้วว่าหลังคามันผุแล้วมึงก็ไม่เชื่อกูบอกให้เปลี่ยนตั้งแต่หน้าแล้งที่แล้ว ว่ามึงมันตาถึงจริงๆไอ้ทองดีเอ๋ย ไม่คิดว่าลมมันจะแรงขนาดนี้ขอบใจมึงมากนะที่มาช่วยกูวันนี้ไม่มีมึงกูคงแย่ ทองดียิ้มก่อนตะโกนว่า พูดมาก รีบทำเถอะก่อนฟ้าจะมืด เสียงเปิดประตูไม้ดังเอียดอาดแม่พยอมเดินถือถาดน้ำหวานสีแดงเข้มออกมาจากในบ้าน เจ้าทองดีมาช่วยลูกแม่เหรอจ๊ะ ขอบใจมากนะลูก ทองดีรีบวางค้อนลงแล้วยกมือไหว้ สวัสดีครับแม่พยอมไม่เป็นไรครับผมว่างอยู่แล้ว เจ้าสิงเสียงสอดแทรกแม่ เอาขึ้นมาให้พวกผมหน่อยดิคอแห้งจะเป็นผงอยู่แล้ว แม่พยอมยิ้มเอ็นดูแล้วเงยหน้ามองทองดี ทองดีกำลังปีนขึ้นไปบนหลังคาเสื้อยืดสีเข้มของเขาเปียกเหงื่อจนแนบไปกับแผ่นหลังเผยให้เห็นกล้ามเนื้อที่เกิดจากการทำงานหนักหน่วงมาตลอด แม่พยอมคิดในใจเจ้าทองดีนี่ โตเป็นหนุ่มแล้วหล่อขึ้นผิดหูผิดตาจริงๆหน้าตาคมเข้มผิวแทนแดดดูมีเสน่ห์รูปร่างก็ดูกำยำลั่นขึ้นเยอะตอนเป็นเด็กยังตัวนิดเดียวตอนนี้อกผายไหล่พึงตามแบบฉบับหนุ่มแข็งแรง แผ่นหลังที่เปียกเหงื่อนั่นดูแข็งแกร่งจนน่าพิงซบ แม่พยอมอยู่ในชุดผ้าฝ้ายที่เปิดเผยให้เห็นส่วนเว้าส่วนโค้งอย่างสุภาพสมกับเป็นหญิงที่ดูแลรูปร่างมาอย่างดีแม้จะอยู่ในวัยคุณแม่แล้วก็ตามที แม่พยอมพูดต่อร้อนไหมลูก แม่ทำน้ำมะพร้าวเย็นๆผสมใบเตยไว้ให้ทองดีกับสิงห์ดื่มให้ชื่นใจละกัน ทองดีรับแก้วจากมือแม่พยอมดวงตาเผลอมองสำรวจรูปร่างอรชรของคุณแม่เพียงเสี้ยววินาทีก่อนปลายนิ้วมือของคุณแม่จะสัมผัสกับนิ้วมือของเขาเบาๆแม่พยอมคิดในใจมือเขานี่หยาบกระด้าง แต่รู้สึกอุ่นร้อนแปลกๆขอบคุณครับแม่พยอม จังหวะผงะออกแม่พยอมสะดุ้งเล็กน้อยสบตาเขาเพียงครู่แล้วก็ยิ้มเอียงอายให้ก่อนหันไป ค่อยๆทำไปนะลูกไม่ต้องรีบแม่จะไปเปิดร้านแล้ว ตกเย็นวันนั้น ทองดีมานั่งคุยเล่นกับสิงห์ที่แคร่หน้าบ้านหลังซ่อมหลังคาเสร็จ เสียงจิ้งหรีดเรไรดังเบาๆยามค่ำทองดีกับสิงห์นั่งคุยกันที่แคร่ไม้ไผ่ มึงนี่โคตรอึดเลยว่าไอ้ทองดีหลังคาตั้งบานเบ้อเร่อทำเสร็จได้ไงวะ ก็อึดไปงั้นแหละแต่พรุ่งนี้คงระบม ไอ้สิงห์มึงไปรดน้ำต้นไม้ให้แม่มึงซะบ้างดิใบมันดูแห้งๆเหี่ยวๆแล้วกูว่า แม่พยอมเดินออกมาจากในบ้านถือชามข้าวเล็กๆเดินไปให้อาหารแมวข้างแคร่ ไม่ต้องห่วงหรอกทองดีเดี๋ยวแม่รดเอง ทองดีพูดคุณแม่เพิ่งกลับจากร้านนี่ครับพักผ่อนเถอะครับ ทองดีมองใบหน้าแม่พยอมที่ดูอ่อนล้าลงไป ดูแม่พยอมเหนื่อยๆนะครับ แม่พยอมยิ้มอย่างฝืนๆก็เหนื่อยบ้างนะลูก แม่ไม่ค่อยชินกับการอยู่คนเดียวนานๆแบบนี้นะทองดี น้ำเสียงของคุณแม่ดูเงียบเหงาอย่างเห็นได้ชัด สิงห์พูดขึ้นโทษ แม่ก็บ่นอีกแล้วพ่อเดี๋ยวเขาก็กลับมาแล้วน่า แม่พยอมหันไปพูดกับสิงห์ว่าพ่อแกนะสิว่าจะกลับอยู่นั่นแหละครั้งที่18แล้วมั้ง ก่อนที่เธอจะลูบแขนทองดีเบาๆแล้วผละไป นั่งคุยกันไปนะลูกแม่ไม่กวนแล้ว เจ้าสิงห์พอเจอแม่ตอดหันมาบอกเพื่อนเดี๋ยวกูไปเอาน้ำปานะฉลองหลังคาใหม่ก่อนเดี๋ยวกูมารอแป๊บ ทองดีเห็นจังหวะที่สิงห์ลุกเดินไปที่มอเตอร์ไซค์เลยรีบพูดกับแม่พยอมแบบกระซิบกระซาบ เดี๋ยวครับ แม่พยอมคือว่า ผมขออนุญาตขอเบอร์โทรศัพท์คุณแม่ไว้ได้ไหมครับ แม่พยอมเลิกคิ้วเล็กน้อยแล้วมองเจ้าทองดีอย่างพิจารณา จะเอาไปทำอะไรล่ะลูก มีเบอร์เจ้าสิงห์แล้วไม่ใช่เหรอ ทองดีตัดบทคือว่า เผื่อวันหลังผมจะมาช่วยยกของที่ร้านเจ้าสิงห์มันไม่ค่อยอยู่บ้านนะครับคุณแม่จะได้นัดผมสะดวกหน่อยไม่ต้องผ่านมัน แม่พยอมยิ้มกลบเกลื่อนแล้วค่อยๆบอกเบอร์โทรศัพท์ให้ ก็ได้จ้า เอาไว้โทรมาหาแม่นะทองดีแต่ถ้าไม่มีธุระ ก็อย่าโทรมาบ่อยละเดี๋ยวลูกแม่มันสงสัย ทองดีรีบเมมเบอร์ไว้ในโทรศัพท์มือถืออย่างรวดเร็วหัวใจเต้นแรงจนแทบจะได้ยินเสียง ขอบคุณครับแม่พยอม ถ้าผมเหงา โทรหาแม่ได้ไหมครับ แม่พยอมตาเบิกกว้างเล็กน้อยแล้วหัวเราะเบาๆ ก็ แล้วแต่ลูกเลยจ้า คุณแม่ลูบผมทองดีเบาๆอีกครั้งก่อนเดินกลับเข้าบ้านไป ทองดีนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นไม่ได้สนใจคำพูดของสิงห์ที่เดินกลับมาพร้อมน้ำปานะเลย ในหัวของเขา มีแต่เบอร์โทรศัพท์ของแม่พยอมเท่านั้นที่สำคัญกว่าสิ่งอื่นใด หลังจากได้เบอร์โทรศัพท์เขารีบเมมเบอร์มันก็เด้งเป็นเบอร์ไลน์ในเครื่องเขาทันที หลังจากฉลองหลังคาใหม่กับเพื่อนรักเสร็จสรรพทองดีกลับไปบ้านและใช้ชีวิตประจำวัน แต่ในใจ มีเพียงแม่พยอมที่ตราตรึงเขาอยู่มิรู้คลาย หลังจากวันนั้น เจ้าทองดีก็ใช้ชีวิตตามปกติทำงานรับจ้างทั่วไปในหมู่บ้าน แต่ชีวิตมันไม่ปกติอีกต่อไปแล้ว ทุกค่ำคืนที่หลับตาลงใบหน้าของแม่พยอม ก็ลอยเด่นขึ้นมาในความฝันเสมอ ไม่ใช่ว่าทองดีไม่มีสาวๆมาสนใจในหมู่บ้านนี้ ไอ้ทองดีถือเป็นหนุ่มที่เนื้อหอมเอาเรื่อง สาวน้อยสาวใหญ่แวะเวียนมาส่งขนมจีบให้เขาอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นหนูนา ลูกสาวกำนันที่แอบเอาข้าวห่อมาให้ตอนทำงาน หรืออีหนูอ้อยแม่ค้าสาวที่มักส่งสายตาหวานๆมาให้เวลาไปซื้อน้ำแข็ง หนูนาพี่ทองดีคะกินข้าวที่หนูทำมาให้หน่อยนะคะ ทองดีขอบใจนะหนูนา ทองดีรับมาอย่างสุภาพแต่ในใจก็คิดถึงแต่รอยยิ้มของแม่พยอม ทองดีรู้ตัวดีว่าเขากำลังทำอะไรที่ไม่ควรอยู่ สาวๆคนอื่นไม่มีความหมายสำหรับเขาอีกต่อไปแล้ว ทั้งที่ความสัมพันธ์กับแม่พยอมมันเป็นความรู้สึกที่อันตรายและยากจะไปต่อได้ แต่ไอ้ทองดีก็ยังคงเฝ้าคิดถึงแต่คุณแม่ของเพื่อนรักอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่มองโทรศัพท์ ก็อยากจะกดโทรออกไปหาเบอร์ที่คุณแม่เพิ่งให้มาเหลือเกิน รอเพียงแค่จังหวะที่หัวใจและความรู้สึก จะนำทางให้เขาได้เจอกับคุณแม่ตามลำพังอีกครั้ง วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ทองดีเซ็งกระต่าย เพราะว่าคิดถึงใบหน้าแม่พยอม แต่ก็ไม่กล้าโทรหาเพราะกลัวเพื่อนรักเจ้าสิงห์จะรู้พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของเขา ที่คิดไม่ซื่อต่อแม่ของเพื่อนรักทันใดนั้นเองเสียงไลน์เด้งขึ้นมา เป็นข้อความจากแม่พยอม เจ้าทองดีใจชื้นเหมือนถูกรางวัลใหญ่งานกาชาด แม่พยอมส่งข้อความมาในไลน์ ทองดี แวะมาหาแม่หน่อยได้ไหมลูก ที่ร้านมีข้าวสารหนักๆเพิ่งมาส่ง แม่ยกไม่ไหวจริงๆเลยเชียว ทองดีพิมพ์ตอบไปในไลน์แบบไม่ต้องคิด ได้ครับแม่พยอม เดี๋ยวผมบึ่งไปเดี๋ยวนี้เลย ทองดีมาถึงบ้านแม่พยอม เห็นข้าวกระสอบใหญ่กองอยู่ตรงลานหน้าร้าน ทองดี ข้าวเยอะขนาดนี้แม่พยอมยกคนเดียวไม่ได้หรอกครับ แม่พยอมรีบตอบ ขอบใจมากนะลูก แม่ต้องขอโทษด้วยที่ต้องรบกวน ทองดีเจ้าสิงห์ก็ไปเที่ยวกับแฟนหายหัวไปเลยติดต่อไม่ได้ คุณแม่ยิ้มอย่างอ่อนแรงและซึ้งใจ ทองดีจัดการยกข้าวสารกระสอบหนักๆไปเก็บในหลังร้านใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง เมื่อเสร็จเขาก็เดินกลับมาหาแม่พยอม เรียบร้อยแล้วครับแม่พยอม เหงื่อไหลซึมเต็มแผ่นหลังทองดี แม่พยอม มาพักเหนื่อยตรงนี้ก่อนสิลูก แม่พยอมพาทองดีไปนั่งที่แคร่ไม้ใต้ร่มเงาต้นมะม่วงข้างร้าน เป็นที่ลับตาคนเพราะมีกำแพงรั้วสูงบังอยู่ แม่พยอมหยิบผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กๆออกมา แม่พยอม ทองดีเหงื่อเต็มเลย เช็ดหน้าหน่อยนะลูก แม่เพิ่งซักมาหมาดๆทองดีรีบรับผ้าเช็ดหน้ามาอย่างเกรงใจ แต่แม่พยอมกลับยื่นมือมาจับข้อมือเขาไว้ แม่พยอม ทองดีไม่ต้องเกรงใจแม่หรอก แม่ไม่อยากให้ใครมองว่าเพื่อนลูกชายคนสนิทของแม่ทำงานหนักจนไม่ไหว คุณแม่อยู่ในชุดเสื้อผ้าฝ้ายที่ใส่อยู่บ้าน แต่ด้วยอาการที่ร้อนอบอ้าวเหงื่อจึงซึมออกมาทำให้ผิวของคุณแม่ดูเปล่งปลั่งขึ้นมาเล็กน้อย ทองดีคิดในใจ ทำไมตอนนี้หัวใจมันเต้นแรงขนาดนี้วะ แม่พยอม ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ แม่พยอม ว่ามาสิลูก ทองดีทำหน้าจริงจัง ช่วงนี้ คุณแม่ดูเหงาๆนะครับ คุณแม่มองใบหน้าทองดีนิ่งๆ แววตาที่เคยซ่อนความเหงาไว้ตอนนี้มันดูเปิดเผยมากขึ้น แม่พยอมสบตาเจ้าทองดี มันก็คงเป็นอย่างนั้นแหละลูก แม่ไม่รู้จะคุยกับใคร ทองดียื่นมือออกไปสัมผัสหลังมือคุณแม่เบาๆ ถ้าอย่างนั้น ผมขออยู่เป็นเพื่อนคุณแม่ได้ไหมครับ คำพูดของทองดีไม่ได้ต้องการแค่การอยู่เป็นเพื่อนธรรมดา คุณแม่รับรู้ได้จากสายตาของเขา แม่พยอมกระซิบแผ่วเบา ทองดี แม่ว่ามันไม่ควรนะ นี่แม่พยอม ผมห้ามใจตัวเองไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ในที่สุด แม่พยอมใบหน้าเริ่มแดง ก็พยักหน้าช้าๆ เป็นการยอมรับความรู้สึกที่พลุ่งพล่านมาตั้งแต่ปลายแขนที่สัมผัสกันในวันนั้น ทองดีโน้มตัวเข้าหาคุณแม่อย่างรวดเร็ว แสงอาทิตย์ยามบ่ายที่ลอดผ่านใบมะม่วงสาดส่องลงมาเป็นจุดๆ แคร่ไม้หลังบ้านกลายเป็นสถานที่ลับตาคน บทเพลงรักที่เกิดจากความเหงาและความปรารถนาจึงกำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างเร่าร้อน ท่ามกลางเสียงใบไม้ไหวและกลิ่นดินหลังบ้านที่เงียบสงบ เรื่องราวยังไม่จบลงง่ายๆ เมื่อไฟปรารถนาถูกจุดขึ้นแล้วย่อมยากจะดับลงได้ มาดูกันซิว่าในตอนจบนี้ ความสัมพันธ์ลับๆระหว่างเจ้าทองดี และแม่พยอมจะดำเนินต่อไปอย่างไร พวกเขาจะสามารถเก็บงำความลับนี้ จากไอ้สิงห์เพื่อนรักได้นานแค่ไหน และจุดจบของรักต้องห้ามที่ถูกปกปิดด้วยร่มเงาไม้ใหญ่ในชนบทแห่งนี้ จะลงเอยด้วยความสุขที่ต้องแลกมาด้วยทุกสิ่ง หรือโศกนาฏกรรมที่พรากพวกเขาออกจากกัน อย่าพลาดชม ไว้เจอกันตอนจบตอนหน้ามาดูกันซิว่าตอนจบจะลงเอยอย่างไรสำหรับแม่ของเพื่อนรัก